โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็มามอบรถนะครับ
จ้า
Toyota Vigo Smart Cab นะครับตัวนี้ให้กับพี่สาวที่อยู่อำเภอบุรีรัมย์
พุทธสงฆ์
พุทธสงฆ์
พุทไธสงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพูดผิดแล้วก็เอาปลาร้านะครับปลาร้าตราแม่ธิดามาฝากด้วยนะครับวันนี้ก็มีเสื้อยืดตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเสื้อมันหมดนะครับพี่เดี๋ยวใส่ได้พอดีเลยพี่ตัวเนี้ย
จ้า
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยลูกพอดีลูกค้าเนี่ย สามีบอกว่าให้ไปเบิ้งรถ
จ้า
แล้วเบิ้งยังไงคือได้ไปฮอด อยู่พยัคฆ์เข้ามาได้เบิ้งเลย
อยู่พยัคฆ์เขาที่แรกว่าเบิ่งในโทรศัพท์ก็คิดว่ารถนี่เต้นรถอยู่พยัคฆ์แม่นว่าจ้าบัดโทรหาน้องน้องบัดว่าบ่แม่นเด้พี่มันเข้ามาเรื่อยๆบัดนี้ไปตกฮอดสารคามบัดนี้ก็บ่ฮู้เนาะผัวเป็นผู้เบิ่งในโทรศัพท์แม่นบ่พี่ก็บ่ฮู้เรื่องก็ไปเลยแหละจ้า
ครับ ครับ คือหิวเขาก็หิวเขา
หิวข้าวก็หิวเมียก็เมียศูนย์ก็ศูนย์จ้า
ศูนย์ก็ศูนย์
ไปบ่แม่นใกล้ๆเนาะจ้าไปเป็นร้อยกว่ากิโล
ไป
100 กว่ากิโลครับ
เนาะ จ้าก็คิดว่าอยู่พยัคฆ์นี่จ้า
ลูกค้านึกว่าอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมินะครับแต่พี่ชายกันนะครับแกติดตามนั่นเลยพี่
นานแล้ว
ติด ตาม
สอง
อ๋อ2 เดือนนะครับก็ติดตามแล้วก็อยากให้มาซื้อที่เต็นท์เราแต่บอกพี่ให้ไปดูรถนึกว่าอยู่พยัคฆ์มาได้แท้ครับจากนี่ไปถึงนู่น100 กว่ากิโลครับ ไม่ได้กินข้าวนะครับไปดูแล้วเป็นยังไงพี่
มักเลยจ้ะก็ไปเห็นกับช่วงเห็นว่าช่วงรีแฟนก็บอกว่าเพิ่นรีวิวรถดีจังซั่นจังซี่เด้อก็เชื่อถือได้จ้ะก็ไปเห็นบัดนี้ก็ไปเห็นสภาพรถก็คือว่าก็ถูกใจก็พอใจน่ะจ้ะคือเอาเลยจ้ะ
ครับครับ อ๋อ เอาก็เลยจัดไฟแนนซ์นะครับของธนาเกียรตินาคินพี่เขาก็อนุมัติเรียบร้อยเราก็มาส่ง ให้ฟรีๆนะครับเพราะว่าพี่เขาอุตส่าห์ดันด้นนะครับ ไปถึงเต็นท์เรานะครับ ข้าวก็ไม่ได้กินนะครับ เชียร์ไปบัวกับพ้องกัน
ไปก็ถูกใจจ้ะก็ถูกใจอยู่
เออ
ถึงใจ
จ้ะก็ถูกใจ
ถูกใจนะครับคันนี้
คุ้มกับที่เราไป
จ้ะคุ้มที่เราไปจ้ะ
อันนี้พี่ก็เคยใส่รถอยู่แล้วเป็นบ่ครับ เอามาเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวให้นิพนธ์ไปแนะนำในการใช้งานบางทีมันอาจจะ เขาอาจจะลืมหรือว่าเป็นของใหม่ของเขาเขาก็ต้องมาฝึกนั่นอีกที่นึงนิพนธ์พาพี่เข้าไปดู
เดี๋ยวขอให้พี่รถว่าปลาร้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะครับ ขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้นะครับ ปลาร้าแซ่บๆนะครับปลาร้านัวๆแซ่บนัวบะขัวไผ่นะครับปลาร้าตาแม่ธิดานะครับซื้อรถเท่านั้นถึงได้กิน อันนี้มอบเสื้อสวยๆให้อีกตัวหนึ่งครับเอาไปใส่เห็นงาน
จ้า
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับพี่ครับเดี๋ยวผมไปเก็บไว้ให้ครับ
ไปเก็บไว้นี่ละจ้ะ
ไป
ครับวันนี้ก็เดี๋ยวพานะครับพาลูกค้านะครับเข้ามาชมรถ
พาพี่เข้าไปเลย
ได้ไปเบิ่งรถนำเราแล้วก็ได้ว่า
คันนี้กันเลยนะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ
ได้ชมรถเราอีก
Vigo Smart Cab ปี 2010 นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์
จ้ะ
2019 นะครับเรามาส่งมอบที่อำเภอพุทไธสงจังหวัด
เดี๋ยวให้ผัวเราเบิ่ง
ไปเบิ่งว่าเขาสิ
บุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ลูกไปรับปูเด้อ
เดี๋ยวคันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับไม่ได้รีวิวลงขายนะครับเพราะว่าลูกค้าจองก่อนเลยผมยังไม่ได้รีวิวแต่ลูกค้าก็
มาแล้ว
ไปรับเลยบอกลูกไปรับ
จองแล้วก็มัดจำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะครับอันนี้นะครับคือพี่
พี่เลยที่ บอกไปในทีนะ
เพื่อน
ชายนะครับที่ติดตามใน
ว่าไปเหยียบรถ
ช่องทาง YouTube นะครับก็
นี่จะบอกลูกไปรับที่ ดีแท้ๆนะ
เราไป
ขอบคุณนะครับ
พี่ไปฟังข้างนั้นไหม
นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ธนยศมานะครับก็ มันร้อนนะ นะครับเดี๋ยวคันนี้ เรา อาจจะไม่ได้พาเข้าไปดูนะครับแต่ผมว่าคันนี้เป็น Toyota Vigo Smart Cab นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบรถก่อนอันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้นะครับเครื่องดีคัสซีสวยนะครับแล้วก็ติดฟิล์มปลอดใหม่ให้ด้วยนะครับด้านโครงด้านข้างล้อมงล้อแม็กนะครับก็เป็นของ Vigo Fortuner นะครับเราใส่มานะครับในสภาพนี้คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับยังไม่เคย เก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับยังไม่เคยเก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียวสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถแบบนี้นะครับกดติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับลำดับนี้นะครับผมขอบคุณลูกค้านะครับที่อยู่อำเภอพุทไธสงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วยนะครับคันนี้นะครับ นี่สวยเลยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่นะครับวันนั้นที่ขับรถไปนะครับนี่นะครับคนขับรถไปที่ไปร้านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณยายนะครับนี่ยายนะครับอยู่ที่มาส่งถึงหน้าบ้านส่งจริงนะครับไม่ต้องตกโกหกนะครับไม่ตรงตามปกทุกอย่างนะครับ คันนี้ นะครับเป็นไงครับนั่งในห้องแอร์เย็นไหม
เย็นครับห
เย็นนะครับ
นีแดดไป เครื่องเย็น จะมามือแดดแห้งอีก
นะครับขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณพี่ชายที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับขัอบคุณครับทุกคนนะครับคุณยายสวัสดีครับ
บ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคร
ยังไงก็ได้รัถสวยๆแล้วก็อย่าลืมเบิ่งกันเพราะบางคนก็ติดตาม2
บ
ปีผมจึงมาซื้อน้ำผม เขาแบบ
ไม่ใช่แค่ติดตามปีเดียวนะครับ2 ปี
2
โอ้ยอัน
นะครับ
ปีก็มี
นี้ก็ไว้ผลดอกเนาะเรียนสอบเรียน
บ่หลังๆมาเมื่อกี้นี่มีแต่2 เดือน3 เดือนเลย
ไม่มีนะครับแบบ
ก็คือจังหวะอยากได้เนาะแต่ว่าบางคนติดตามมา2 ปีไปหนัง
กดไม่ทัน
เราก็รอเงินแน่หาเงินเสียดาวแน่จังมาเอาบ่ยังบ่ถือใจคือจังขั้นนี่บ่ได้รีวิวมันบ่ล่ะ
บัวไปเลยอ่ะ
บานนี้พี่ก็ไปซื้อไปจองเขาก็มันก็เลยเป็นเขาก็ต้องรอไป
รอไปอีกครับคนอื่นก็ต้องรอไปก่อนนะครับ
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ลูกค้าที่รออย่าเพิ่งทิ้งหนีปากกันนะครับแล้วก็รถจะมาเรื่อยๆนะครับห้ามทิ้งหนีปากันนะครับถึงแม้จะได้รถแล้วนะครับก็ชมเราไป
ก็เป็นตะเงินได้ไหมเราบ่ได้รีวิวเด้
ส่งมอบรถที่ไหน
นะครับ
บ้างนะครับ
เพราะว่าไปเห็นเอาเลย
นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬต่อนะครับ ก็ไป
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ส่งหมด
ส่งรถอย่างเดียวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับลาไปก่อนนะครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ อันนี้กุญแจอะไรบ้างทุกคน อันนี้มันติดมา